พี่บอยกองหน้าชื่อต่อหรือชื่อต่อ อ๋อยืนทื่อเลยนึกว่าต่อ พี่ต่อวิ่งหน่อย โอ้ยไม่มีใครรับได้หรอกลูกเนี้ย เฟิร์ส
ก็ส่งซิกพี่เลยก็ไม่รู้
ได้ครับ
ไลฟ์สดเราได้สวยหน่อย
ครับ
เฮ้ยไอ้ นี่เขาลดราคา
ที่ไหนครับ
ในเฟซอ่ะเขาลดราคาอยู่นะ
ครับ
รถสวยตัวมันหนังมันอ่ะ
โอ้ย
หนังเย็บเลยนะหนังเย็บเลยนะ
ครับ
มันเป็นหนังมัน
ครับ
ไม่บอลปั๊มนะหนังเย็บ
กี่บาทนะบัง
เหลือ800
แต่รถเยอะ
ฮะ
เราเล่นไลฟ์สดมันจะได้สวย
ครับ ไอ้เกือบล้มไอ้วัดเกือบล้มไอ้วัด
ไหวเปล่าวะ
ไอ้วัดเกือบล้ม
มันโครงเคงเหมือนสโมสรแมนยูอะ โครงเคงตามทีมเชียร์ ไอ้เก่งไอ้เก่งเก็บเจียวเหรอ
ไอ้เก่งเก็บเจียวโดนยิง เฮ้ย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 สอยดิสอยดิ
ใคร
ออกแล้วออกแล้ว
เอากระทิงแดงไปขวน ใครชนด้วยผมรู้เอากระทิงแดงไปขวน
น้อยชนยังล้มเลย พี่ต่อไป โอ้
ไป
เอา
แมวแมว
ไอ้นายยิงเลยโอ้โหยิงหรือเยี่ยววะเนี่ย โอ้โห ยิงให้เหมือนต้นเย็ดหน่อยดิ
เอา
นาย นายยิงให้เหมือนต้นเย็ดหน่อยแรงๆหน่อย เอาดีกว่ามันโดนแล้ว เอ้ยมาเว้ยมาเว้ย
เชียร์ม่วงเลยนะ
เชียร์ให้แพ้อะ
ยัดอีกแล้ว
ชนะนี่โอ้โหอยาก
ไปแมนเลย ไปโอ้โห
ตาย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 
ชิบหาย
อีกนิดเดียวก้าวเดียวถึงแล้ว
กุญแจมอไซค์ ส่งบอลเตะทิ้งวะ
เดี๋ยวคืนนี้เราทำแมตช์อันเนี้ยลงบาง แมนซีลิเวอร์
ก็เนี่ยเดี๋ยวนั่งเลยเดี๋ยวรีวิวไว้ด้วย มันมีแมนยูด้วยไหมเหรอแมนยูเจอใครอ่ะ
แมนยูเจอใครก็ไม่รู้นะ ยิงบ้างนะพี่ต่อ
มันมีเด็กเรือใบอยู่แถวนี้ป่ะนะ
ไม่มีเลย หลวงเชนยิงเลยเออ
อุ้ยมันสวยเว้ย
สุดยอดสุดยอด
บอลมันฮุกแต่ไม่ตรงกรอบ
เด็กผีลิเวอร์อาเซ โอ้โอ้
เอาไว้สวยไหม
<laughs> จะไขว้จะไขว้
เดี๋ยวจะโดนโดนแล้วมึงโดนแล้ว
ไม่ทันนะ
ได้แล้ว เอา
เอาอันนี้ยิงได้
ดูหลังเส้นเสาสองไม่ให้โดนระวัง ระวัง เอาแล้วมึงโดนแล้ว โดนแล้วเราดักไปหนึ่งที
มุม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 
ไอ้เสมอได้เก่งเว้ยม่วงเว้ย ดูโอโรบาเลยเว้ยโดนแล้วมึงโดนแล้วมึง
โอ้โหโกแม่งเหนียว
ได้ประตู
นายเอาลงสวยๆหน่อย ฟิลยิงเลย ยิงเลย
ไอ้วัดมาวัดมาเองดิ
ไอ้วัดไอ้วัด
วัดแม่งกองกลางหญ้าตายดีกว่าแม่งไม่เดินเลย ทับกายเขาไปชอบตี
เฮ้ยเกือบได้โอ้ยเข้าไปแล้วหนึ่งประตู
จะเข้าลูกอย่างเนี้ย
ยิงสะดุ้งสะดุ้งยิงด้วย กัปตันสั่งตัว
อืม
เอ้ย
เอ้ยตามหน่อยตามหน่อย
ใครชนเจ้าขุนรถเอากระทิงแดงไปขวนเว้ย
โอ้ยเบาๆหน่อยหนุ่ม ไม่มีแรงยิงคนนี้ไม่มีแรงยิง
เอาไว้เอา แม็กโอ
ไม่มีแรงยิง
ใกล้
โอ้โห โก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 
ไม่มั่นใจตัวกลางเอาส่งให้ตัวนู้นยิงดีกว่าดูตัวนู้นแล้วประสิทธิภาพดีกว่าเยอะ
สุดยอดพี่บอยสุดยอด คือไปไม่ไหวแล้วเลยส่งเลย
บอยบอกว่า ไม่ได้บอยบอกว่าให้ตัวกลาง
พี่คุยกับผมหน่อย
โอกาสติดมีเยอะ
คุยกับผมหน่อย เก่ง
เก่งเจ็บเจียวอยู่เลย
ลงเลยลงเลยเก่ง
แล้วเมื่อกี้ใครเตะโดนกระเจียวไอ้เก่งอ่ะจะให้ตังค์ไปเช็คของแล้วนะ ไอ้เสื้อเหลืองมีเวลาอยู่เว้ย2 นาที2 นาทีเหลือ2 นาที
โอ้ย
แม่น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 เอาไป มาแม่นแม่นแม่นกลางไปกลางได้ อะไร
ๆนะบอกแล้วเจอม่วงได้
2 นาที ขวาไปขวาสุดลึก ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
หมุนแล้วมึงไปแล้ว หมุนหวยที
เฮ้ย
แล้วมึงโดนแล้วมึง โดนแล้วมึง เอาใหม่ขวาสุด ขวาสุดนี่ ใส่ซ้ายไม่ใส่ ติดแล้วเรียบร้อย ให้เอารถบัสมาขวางแล้วไม่ได้ยิง
ตายตายสมน้ำหน้าแม่งยิงแรงๆไอ้คุณ
แม่งมึงจะเอาตัวเอง มึงจะเอาตัวเองเข้าแรกทำไมว่าเจ็บตัวปล่อยเข้าไปเลย
โอ้ย
มาแล้ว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  เอา
เฮ้ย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 เก่งสอยเลยเก่งเก่งอย่าให้หลุดอย่าให้หลุด
แมนกัดฟันหน่อย
เฮ้ย7 นาทีเว้ย7 วิเว้ย
12 วิ
ไปแล้ว เสมอลูกเดียวมึงเอาเสมอลูกเดียวมึง
เอ้ย
ทางบอลดี
ทางบ้าน
ลูกลัง
ยิงเลย โอ้